ทีมก่อน
อ้าวทำไมกดไม่ได้บังอีกแล้วเหรอ
เนี่ยมันชอบบั๊ก
เขามันยืนใกล้
มันค้างอยู่2 นาที
เฮ้ย
กดได้นะ
เอาได้บับแล้วกูคิดว่ายังไม่ได้
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
F1
ไอ้เชี่ย
เห็นพวกนี้9วันไม่ถึง60กูแล้วเหนื่อยเลยอะหมอ
นี่ก็หมอกูเอาคุมดาบโจไม่สั่นเหลือขี้อ่ะ
เออติดสักที
สหายเต็มก็พอแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมหมออัพดาบโจมันมีคุมแยกไม่ใช่เหรอ
แม่ง ไม้บวก10ไอ้สัตว์ควย ไอ้เหี้ยมึงไม่ทำบวก11สักหน่อยวะไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องบอกนายทุนละ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อกันเป็น
ที่ได้เรื่องออนสกิลวิ่งออกจากกล่องเย็ดแม่เอ้ยเดินไปกู
เปลี่ยนเป็นอะไรเห็บปะ
โอ้โหอีสันดานป่ามีใส่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยถอน
โอ้โหเฮียโดนซ้อน
นี่หายไปดีมาว่ะแต่โดนกูสะท้อนตายห่าไปแล้ว
โดนซ้อนดาบ
อ๋อพี่โอ
ไม่ทันพี่หรอกไม่ทันพี่หรอก
โดนสวัสดิ์ครับมันแจ็ค
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เหลือเลย
ตายแล้ว
โอ้ยโดนซ้อนไปดีครับ
ไม่ทันพี่หรอก
พี่โอเยี่ยมหมดเลย
อ่า
โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่แตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
พี่โอ
หมดไอโพดีกว่า
ตรงนี้คืออะไรกันอุ้ยตรงนี้คืออะไรกัน
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวแยก
เวียเข้ามาทำอะไร
ไม่ได้สักคนเลย
ตีไก่เดี๋ยวกูจะไปตี
เวียกำลังงงอยู่
โอ้ยสะท้อนใครวะ
มีอีกไหม
ในบ้านเคลียร์ปะ
หยุดพี่โอมโอ้ย
ยังไม่ได้ปั้น
พี่โอมแม่แก
หมดแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมาออกไปข้างนอกเลยไม่ต้องมา
มันแตก
อ้าวเหี้ยแก้ผิดตัว
มันยังไม่แตกเนี่ย
วิ่งมาคนเดียวเอาหมด
บ้านอุ้ยโดนท้อนไปดี
โอ้ยเหี้ย
ยายายาเรียบร้อย
เออถอนไปดีหมายถึงกูเนี่ย
หลามอีเหี้ย
ว่า
ควายพี่แปงอีควาย
อะไรวะ
โอ้โห
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่นอน
ยังอยู่ ตายแล้ว
กูไม่เข้าวงแล้วอีเวน
เฮ้ยหมอ
นั่นไงโดนแก
ไม่มี
พี่โอมเราต้องทำข้อตกลงกันแล้วนะ
ไม่มี
ได้
กูตีไก่เอ้ยกูตีหมอ
มันต่อยโคตรแรงเลยว่ะ
ฮิวจนหาไม่เลย
ไอระวังเต้าอยู่ในบ้านทางขวา
โอเคเดี๋ยวเกิดมัน
นี่มันยังไม่ได้เลยเนี่ย
วานไหนวานได้กี่ตัวเนี่ยวานได้2 ตัวเฮ้ยวาน
ยังไม่ได้ปั้นกันเลยมาได้แล้ว
เออ ทำบาป
พี่ไม่แกล้งนะพี่ไม่แกล้งละไป
เห็นไหมขึ้นมาเรื่อยแล้ว
อันนี้คือการแกล้งกันเหรอวะ
ใช่แล้ว
วิ่งมาหมดเลยหมดตี้
จังหวะโล่ไม่ขึ้นเนาะก็ไม่เหลือ
เออ ช่วยตีโคตรหยาบก่อน
อีสันดาน
เหี้ยเอ้ยแดงหมดพอดี
ให้กูตายว่ะ
โอ้โหหายไปดีกับโคตรหยาบกับโพกระเด็นโอเคกูตาย
เดินหมอ
อยู่ไหนกันวะ
หายไปอุ้ยสะท้อนกูเห็นเลย แต่ไม่ตาย
โอ้โหเหี้ย
เอือ
ไม่ออกเลยพร
เทพสัตว์เดินมาสะท้อนพอดี
คือสนองไอ้เหี้ย
โอ้โหทำไมไม่มีคนอยู่เลยเนี่ย
พี่ลืมกดยาป่า
ไปไหนกันหมดวะ
เออ
อยู่บ้านเรา
อยู่ข้างนอกคนเดียวเนี่ย
ทำแดงอยู่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเหม่งคุมจังหวะ
โอ้
สัตว์เอ้ยข่วย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทำให้กู
อุ้ย
สวย
สวยว่ะ
ใครก็ไม่รู้
นักวิ่งดิ
ผิดจังหวะ
นักวิ่งดีสัตว์
สวยจัด
ใครก็ไม่รู้
ไปไหนหมดแล้ววะ
กู
แจ็คขยับ
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูข้างแล้วนะโพ
ไอ้ดีพี่ก็พอดี
ไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยวเด้อ
ตอนหน้าแหกบุกช้างเหรอตอนหน้าแหกทำไมมันนิ่งวะ
อืม
ดูดมั้ง
ใช่
ตอนแรกกูเห็นแล้วนะอีตอนหน้าแหกมันน่าจะแบบไม่ตีหรอกมั้งเฮียพี่ตีเฉย
หมันไส้
นั่นไงนั่นไง
เอาดี
ก็ทำไมแก้ไม่ได้อ่ะกูเพิ่งเกิดมายังไม่ได้ใช้แก้
20,000
โอ้ย
ลงไปนอน เอ้าอีเวนนินประตู
โอ้โห
เอี้ยนี่แม่งล่อง่ายชิบหายเลยว่ะพี่เอก
กันวิ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยหา39,000มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
อือหือไอ้เหี้ยเออโดนนินไม้จิ้มฟันแคะตาย
เรียนไปก่อน
โอ้
ตาย
แล้วคนแต่ละคนวิ่งเร็วๆอ่ะเนาะอืม
แจ็คแจ็ค
อุ้ยเสียวว่า
สวยสวย
ได้อยู่ พินมาจัดการด้วย
โอ้โห
ไอ้เบนซ์
โดนเลย
เคเลยเหี้ย
พิษหน่อยสวย
ที่อย่างนั้น
กลับไปเคลียร์
ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นเลย
บ้าน บ้านหมดยัง
ตาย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 
บ้านยังไม่หมด
โอ้ยโดนตายเลย
โอ้โหเย็ดแม่
โอ้ช็อปแม่งขึ้นไปแล้วอ๋อ
กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ในบ้านไม่ตายเลย
เบนล็อกไอ้โพไปดิเดี๋ยวกูตีให้
ไม่เคยเจอดงมันเลยว่ะ
กูรัวเลย
วานอย่าทำอย่างนั้น
โอ้ยโคตรเข้มยา
ดีพิษไปดิกูมูอยู่
แม่ง
สวยมากดิ
แก้ไม่ทัน
สวยดิสวยเหี้ย
โอ้
ถอย
โอ้ยเฮ้ยเขาต่อยกูกระโดด
ถอย
กระโดดเลย เก่งเลยฆ่ากูชัด
ถือว่าเตือนแล้วนะใช่ป่ะ
กูโดนตี
ๆถอยท็อปถอยก็คือพูดไปแล้วนะคือแบบให้ท็อปถอยอะอีเวน กูอยู่ตรงนั้นเลย พูดไปได้ไง
โอ้
สวยมาก
ย ตายก่อน
ตาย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 
อย่างเงี้ย
โอ้
อาเมน
เข้าบ้านไม่ได้
เฮียพินจะมาเข้าบ้านน้ำหาเนี่ย
มันไม่มีตรงลานอะมึงดูดิ
หมอ ตายปะไม่ตายอีก พิษ
โอ้โห
ยิงอยู่สวย
โอ้ยสวย
พิษมา
พี่พอนาดิเอา ใครยิงเมื่อกี้
ไม่ได้ยิง
โอ้โหตาย
โอ้ยตาย
หัวจับไอ้เหี้ย
โอ้โหตายหมด
พิษ
ตายห่าหมดเลยเนี่ยคือพิษ
ตายตาย
ที
ลูกแก้วหมดลูกแก้วหมด
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เข้ามาหมดตอนจังหวะนัวไอ้เฮียเซ็งเป็ดเลย
ครับจะเอ้แจ็คจะไปยิง
พอไปไหม
ไม่ยิงไม่ยิง
โอ้ยเหี้ยไม่ได้เลย
นี่แจ็คนะเว้ย พี่เข้าใจคำนี้ปะ
ปองปองกันเลยวะแจ็คคนนี้
พอติดหือ
เอื้อโดนไป120,000เย็ดเค
ไอ้เฮียลืมเปลี่ยนคุมอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเฮียข้างไวเกินไปว่าหมอไม่ตายเลย โคแม่งสุดยอดว่ะ
โอ้ยเหี้ย
ไม่เอาปั้นกันแล้วอ่ะ
กูวิ่งผ่าดงฟงไฟมาหมอไอ้เฮียเอา32,000ไม่ได้ใช้อีกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยทำขึ้นเลย
เบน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 
เวง
เบนเบนเท่ากับกูตี
มันอยู่แต่ในบ้านหมดเลย
ยิ่งโดนสะท้อนใครด่าวะ
ล้มไปแล้ว
ทุบเชอรีน40,000ไม่ใช้เอกเอาไปแดกโหในบ้านเพียบเลยวะวอกูวิ่งใส่โปกันเลยไอ้สัตว์อ้าวโปโดนท้อนตายโดนใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอาโดนท้อนอีก ตามท็อปไปเลยครับ
กูรู้เอกเบนเบนนี่หมายถึงว่าคือกูด้วยใช่ไหม
ไอ้
จะเรียกชื่อเรียกปุ๊บตายปั๊บ
ฉันมองเธออยู่ ไอ้กีไม่อยู่เลยไอ้เหี้ยคำสาปไม่ทำงานเลย
เป่งฟัง
ไอ้กีอยู่นี่เหี้ยคำสาปทำงานเลยสัตว์ เรียกกูตายปั๊บไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโกโจ คำสาปหลับพิเศษไอ้เหี้ยยากิของมึงเป็นแค่หลับ
เฮ้ยกูไปนอนเลย
ไอ้สัตว์
ห้องเธอทำเงินก็ดีแล้ว
พิเศษแบบแม่มาไอ้เหี้ย
แมวดองน้ำปลาในบ้าน
ยากิมัน
โอ้โหในบ้านเพียบ
พิเศษ
เปิดตาย
เหี้ยโคตร
โอ้
สงสาร
ผมติดตัวพร้อมกันเลยอ่ะ
แม่ตีบ้านอยู่คนเดียวเลยเหี้ยช่วย
ทำเพื่อต้อง10,000ไอ้สัตว์
โอ้โหตีบวก12กูแตกโดนยิง 3,100 แตกเฮีย
ปีโป้ลองมาไหมมันเข้ามาแล้ว
สมเพช
ไป เปล่า
โอ้เขาไปทำอะไรกันตรงนี้อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งไปดูไม่เลยจะวิ่งไปดูไม่เลยเขาไปทำอะไรตรงนี้ตายเลย
คำราม
อยากไปหากินเบียร์ดีกว่า
เนี่ยทนไม่ไหวก็ด่า
งอนอย่างอนกัน
วิ่งผ่านกูหมดเลยกูจะเก็บลูกแก้ว
อุ้ยโอ้โหฮันกวางน้อยเข้มหมด
เหี้ยฮันกวางน้อย
ของแท้ของแท้
ที่กูเสียวไอ้สัส ไปคูณพินไปคูณนินรัวๆเลยเหี้ย
ของแท้
แล้วกูยืนอยู่ข้างๆด้วยไงประเด็นน่ะ
โอ้
เออไอสัตว์เอ้ย
เอ้าทำไมมันไม่แก้ให้เมียสักทีวะ
อีกชื่อตัวเองด้วย
อุ้ย
โอ้โหเฮีย damage เสริมสัตว์
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้นั่นแหละ
มา cooldown ไงมันก็เลยไม่แก้
เฮีย
อุ้ยออกมาข้างนอกแล้ว
ออกมาบ้างนี้
โอ้โหหลังหงายเงือบหงายปังงเลย
หงายปังงาง กูเนี่ยหงายปังงางโหตายแบบศพ
อุ้ย
เหี้ย
อุ้ย
ตายแบบศพไม่ล้มด้วยกู
แม่ยืนอยู่เหรอแปง
เอามันล้มแล้วเหรอ
แม่ยืนอยู่กูไม่คุกเข่า
นิวเกตวะเนี่ย
เหี้ย
ยิงกูเห็นเลยยิง
เฮียเอเวอร์นิวเกต
VIP แก้ให้
เออตายแล้ว
บอกแกปุ๊บตายปั๊บเลย ทำงานเลย
แก้พิษเหรอ
หมออะไรมายืนจุ้มกันตรงนี้โอ้ยกูเดินพิษทีก็หายหมด
โอ้แจ็คจังหวะไม่ได้ คิดถึงเดียวอ่ะ
จังหวะ
คิดถึงเดียวป่ะเบน
โอ้ยโพไซดอน
โอ้โหทำไม โอ้ย
กูบอกแล้วยังง้างใส่กูนานล่วงไปเลย
สะท้อนนะเห็น
เห็นกำได ฟังหน่อย
แจ็คกูดูอยู่มาคุยกูช่วยแล้ว
พูดว่าอะไรนะ หมอเมื่อกี้แดงหมดนี่หว่า
มึงจงใจไปตายใช่ไหมล่ะเพราะว่ามึงจะได้ทำแดงกูรู้
เออใช่ แสนรู้จริงๆเลยนะ
สนุกกว่ามึงยีนี้ อุ้ยอย่าทำฉันเลย
โอ้ย
คนที่ท้องเก่งอย่างนี้มีแค่เธอนะ
ก็ล็อก
ไอ้เหี้ยมันแคมป์มันอยู่แต่ในบ้านไอ้สัตว์ไประเบิด
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไกลไป
มาโง่
อยู่แต่บ้านนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่ก็หลับโอ้โหเลยปลาแรดเนี่ยไอ้สัตว์
อยู่แต่ในบ้านแล้วไอ้พวกโง่
ยาแก้กูมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ออกจากบ้านมันก่อนจะตาย โอ้ยตาย
ทำได้แค่พินเอาพินออกมาไอ้เหี้ย
เออ นอนดิ
นี่มีในบ้าน
เอานอนไปดิ
ตายแล้วทั้ง
นอนไปดิไอ้สัตว์นอนคู่ดิไอ้สัตว์
เนื้อหดไปหดเกินไป
มาดินินเข้ามาดิได้หมดอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เวียไม่ต้องตีไม่ต้องตีลมดำเราไม่ต้องตีเวียไม่ต้องตี
โอ้โหโอ้โหตรงนี้โอ้โหโอ้โห
พิษแล้วพิษแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยตายเหมือนเดิม
อะไรวะเล่นบันได
บาเก็ตบา
แม่ง ยืนเหงาเลยว่ะอย่างเงี้ย
โอ้ย
นอนไอ้สัตว์นอนนอน
ไม่ได้เลย
นอนนอน
แม่งได้ตัวเดียว
เหงาว่ะ
เอ้า
ชนะแล้วเลิกเล่นละ
เอามาดิเอา
ไอ้ไม่ถึงไอ้หมอ
โอ้ยโดนที่อะไรวะเนี่ย
ยืนอันนี้โผ
หมื่น
ไม่ถึงหมอคุมหมีว่ะตีไม่ถึง
อ้าว50,000อ้าว
เหี้ยตายกันเต็มบันไดเลยสัตว์
ไอ้ปลาแรดอยู่ในบ้าน
พิษหมื่นนี้เป็นของเธอนะ
ตอนนี้เป็นของ
ชื่อ
ดาบนี้เป็นของ
ชูแก้ชูแก้
อ้าว24,000โพตายไม่โพไม่กดยา
โอ้โห
ว้าที่เบอร์12
เฮ้ยกูช่วยอยู่แจ็คเนี่ยกูช่วย
โอ้ยโดนถอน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 ว่ะ
ไอ้กระบี่วิ่งมาตีกูเป็นไปได้ปกติต้องหนีดิวะเอาโพเอาตาย
วิ่งมาสีกูไอ้เหี้ย
ไอ้โพ ยาโพโพ
มันก็ต้องฮึดสู้บ้างหรือว่าไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ถึงไอ้โพไอ้สัสเอ้ยเหี้ยกดอีโมใส่กูซะด้วยเหี้ยโหหัวร้อนว่ะ ไอ้เหี้ยแต่กูกดมันไปใส่มันไปเยอะเกินแล้วแหละโอเคถือให้มันคืนกูบ้างแล้วกัน เหี้ยง้างดาบแต่ละทีนี่30,000บวกทุกดอกไอ้สัส
โอ้
บัฟพุฟีบัฟพุฟีลาตาลา
ไม่ทันเลย
อะไรไม่ออกมาแล้วเนี่ยโอ้โห
โหกูลงเข้ามึงแต่บ้านเลย ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นคือ
ไอ้เหี้ยร้อนเลยโดนถอนนี่เถิด
โอ้
คือไอ้โพแม่งยืมมันคือไอ้ควย
จอกแท้
จบแล้ว
เศร้าอ่ะ
30 วิ30 วิ
ไม่กดยากันแล้วมั้งพวกแม่ง
บัฟตี้บัฟตี้แหม
วองโง่เงี้ย
ไม่กดแล้วแต่ได้เท่านี้
นั่นเหรอ
ใช่
ไอยาฟรีอะนะ
เฮ้ย พูดงี้เดี๋ยวจบวอลมาไว้จบวอลมาไว้เลย
ขอไว้หน่อย
จบแล้วไอ้เหี้ย
จบแล้วจบแล้ว
หวังว่านาทีสุดท้ายท็อปกูไม่แซงกูนะไอ้เหี้ย
อุ้ยขอชอบปฏิหารขอชอบปฏิหาร
นั่นไงไอ้ขี้มาจากไหนวะน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่ะเนี่ย
นี่มา ขี้มาเฉย
ไอ้สัตว์กูแม่งไม่เกิด กูยืนรอในบ้านไงกะว่าเดี๋ยววอก็จบแล้วไอ้สัตว์ขี้แม่ง